ความเดิมในตอนที่แล้ว หลังจากที่อีซึงชอนพระเอกของเราได้ตัดสินใจในการใช้ช้อนทองคำวิเศษ เพื่อใช้อำนาจของมันอีกครั้ง ในการสลับตัวตนครับไปเป็นฮวังแทยงเป็นครั้งที่สอง เนื่องจากว่าตนนั้นทนต่อความยากจนไม่ไหวอีกต่อไป ตัวของพระเอกครับก็บังเอิญทำมัน หลังจากที่ฮวังแทยงตัวจริงเพิ่งก่อคดีอุกฉกรรจ์ไปครับ ก็ไปทำร้ายร่างกายของท่านประธานา คุณพ่อของนางเอกจนเสียชีวิตคาที่ เนื่องจากความบันดาลโทสะของตน พลั้งมือทำไปครับ โดยที่ตนนั้นไม่ได้ตั้งใจ มันก็เลยทำให้เราคนดูได้ดูว่าแทยงตัวจริงนั้นคงมีการทางจิตอะไรบางอย่าง ที่ฝังรากลึกลงไปจิตใต้สำนึกของเขา ลึกถึงขนาดที่ว่าตนเองนั้นยังไม่รู้ตัวเลย จนกว่าที่มันจะถูกกระตุ้นเหมือนกับในครั้งนี้ ทีนี้แหละครับหลังจากที่พระเอกเราตัดสินใจจะกลับไปอยู่ในตัวตนของฮวังแทยงอีกครั้งหนึ่ง ในร่างนี้รวยก็จริงอยู่ครับ แต่ว่าคดีความที่เขาเพิ่งก่อไป จะส่งผลต่ออนาคตของซึงชอนหรือเปล่า หรือว่าคุณพ่อมหาเศรษฐีของเขาเนี่ยจะสามารถปกปิดความผิดในครั้งนี้ได้หรือไม่ สวัสดีครับผมมอร์เบิลทุกคนกำลังจะได้ฟังสรุปในเรื่องซีรีส์เรื่องใหม่จากทาง Disney Plus อย่างเรื่อง Golden Spoon ใน อี พี ที่ เจ็ด กันแล้วครับ ใครที่ไม่เคยดู อี พี ก่อนหน้าให้กดกลับไปดูก่อนที่ลิงก์ใต้คลิปสำหรับเพื่อนไหนชื่นชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กับแอดมินคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ และถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วไปฟังกันเลยครับ เบื่อไหมครับเวลาดูหนังฟังเพลง แล้วมีโฆษณามาคั่น ผมขอแนะนำ YouTube Premium ราคาถูกเพียงแค่ หกสิบเก้า บาทต่อเดือน จากปกติ สองร้อยเก้า บาทครับ สมัครแล้วจะได้รับชมสปอยหนังแบบไม่มีโฆษณาคั่น ที่สำคัญคือใช้อีเมลของเราสมัครได้เลย ติดโปรเดิมก็สามารถย้ายได้ มีทีมงานคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถ้าสนใจแอดมาเลยครับที่ แอดไลน์ แอท มอร์เบิล แอดมินเป็นเจ้าของเองรับประกันความปลอดภัย หรือกดลิงก์สมัครใต้คอมเมนต์ก็ได้นะครับหนังได้เปิดเรื่องขึ้นมาต่อจากในตอนที่แล้ว หลังจากที่ประธานาคุณพ่อของนางเอกเพิ่งเสียชีวิตไป ไม่นานหลังจากนั้นทีมตำรวจก็ได้เข้ามาเก็บข้อมูลทุกซอกทุกมุมในบ้านของประธาน ซึ่งก็ดูเหมือนว่าเจ้าหน้าที่พวกนี้ครับจะรู้จักกับหัวหน้าแม่บ้านของที่นี่เป็นอย่างดี และได้พากันจัดการลบหลักฐานทุกอย่าง ที่สามารถโยงถึงฮวังแทยงได้ ให้ออกไปจากบ้านหลังนี้ให้หมดครับ ยังกับว่าเขาคนนี้ไม่เคยมาเหยียบในบ้านหลังนี้ในคืนนี้เลย แม้แต่ไฟล์กล้องวงจรปิดบางช่วงครับก็ถูกลบไปด้วย ถ้าคาดเดากันไม่ผิดครับ ทีมพวกนี้น่าจะถูกส่งมาจากคุณพ่อของฮวังแทยงเป็นแน่ ให้ตัวเขาสามารถดิ้นหลุดจากคดีนี้ได้ โดยนักข่าวครับได้รายงานว่าการเสียชีวิตของท่านประธานาอาจจะเกิดจากอุบัติเหตุ เพราะว่าเจ้าหน้าที่สืบสวนสอบสวนนั้นไม่พบร่องรอยงัดแงะแต่อย่างใด นี่อาจจะเป็นการปลิดชีพตนเองก็เป็นได้ เนื่องจากตอนนี้ท่านประธานเองก็กำลังประสบปัญหากับทางการเงินแบบพอดี เลยสามารถเชื่อมโยงกันได้ครับ โดยเลขาของพ่อทยงก็ได้บอกว่าไม่มีอะไรจะต้องเป็นกังวลครับ เพราะว่าเดี๋ยวทางนั้นจะสรุปว่าคุณพ่อของนางเอกหัวใจวายเฉียบพลัน ไม่ได้โดนฆาตกรรมแต่อย่างใด นี่ก็เลยทำให้คุณพ่อของแทยงนั้นพอใจเป็นอย่างมาก ตัดกลับมาที่ทางฝั่งของพระเอกกันบ้างครับ ที่เพิ่งกลับมาเป็นแทยงได้ไม่นาน ตัวเขาเองในตอนนี้ก็ยังไม่รู้ตัวนะครับ ว่าแทยงคนก่อนเพิ่งไปก่อเรื่องอะไรมา และไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อคืนนี้กันแน่ ก็เลยถามคุณพ่อไปตามตรงครับ ว่าประธานนาเป็นอะไรตาย มันเกิดอะไรขึ้นเมื่อคืนกันแน่ ซึ่งคุณพ่อก็ตอบไปตามตรง แกจำเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อวานไม่ได้จริงๆหรอวะ งั้นก็ดีแล้วล่ะ อะไรที่นายจำไม่ได้ก็ไม่ต้องจำมันหรอก แค่จำไว้เพียงแค่ว่า แกนั้นเกิดเป็นลูกชายของฉัน ฉันทำทุกอย่างได้เพื่อแก ก่อนที่คุณพ่อครับจะทักพระเอกเรื่องของการกินยา ทำไมช่วงหลังถึงไม่ค่อยกินมันเข้าไปล่ะ เดี๋ยวอาการจะกลับมาแย่ลงก็ได้นะ ซึ่งพระเอกก็รับทราบแต่โดยดี หลังจากนั้นไม่นานครับคุณแม่เลี้ยงก็ได้มาแซะแทยงต่อ ที่เขามักจะชอบสูญเสียความทรงจำครับ ไปในตอนที่ตนเองกำลังเสียเปรียบอยู่เสมอ ครั้งนี้เองก็เช่นกัน จะไม่ได้แม้กระทั่งเมื่อคืนนี้ที่เขาเมาหนัก ถูกหามกลับมาที่บ้าน พระเอกที่ได้ยินแบบนั้นก็เลยรู้สึกแปลกใจเป็นอย่างมาก ว่าเกิดอะไรขึ้นกับฮวังแทยงเมื่อคืนนี้กันแน่ แต่ตัวเขานั้นก็ไม่สนใจอะไรมากนักครับ ก็เลยปล่อยผ่านเรื่องนี้ไปก่อน ก่อนที่คุณแม่เลี้ยงนั้นจะกลับมาที่ห้อง แล้วเธอก็เห็นคนรับใช้บางคนเนี่ย เอาเสื้อผ้าบางส่วนของแทยงที่ใส่เมื่อคืนนี้ เตรียมจะเอามันไปเผาทิ้งให้ได้ ซึ่งเสื้อตัวนั้นก็มีคราบเลือดของคุณพ่อนางเอกติดอยู่นั่นเอง ซึ่งคุณป้าเองก็บ่นว่าเสื้อสูทสวยๆตั้งเยอะจะเผาทิ้งทำไมกัน เก็บไว้ไม่ดีกว่าหรอ ก่อนที่ตัวของพระเอกครับจะคิดถึงเรื่องไม่กี่วันที่ผ่านมานี้ ย้อนกลับไปในวันที่เขาไปหายายแก่อีกครั้งหนึ่ง ในวันที่เขาจะตัดสินใจกลับมาเป็นแทยงอีกครั้ง ยายแก่ก็ได้บอกกับพระเอกไปว่า ช้อนทองอันนี้นั้นสามารถละลายได้ในอุณหภูมิที่ หนึ่งพัน องศาขึ้นไป ใครที่เรียนวิทยาศาสตร์มาก็น่าจะรู้เรื่องนี้ แต่ประเด็นเลยก็คือดินที่คลุกเคล้าไปกับมันเนี่ยจะละลายไปกับอุณหภูมินี้หรือเปล่า คุณยายครับฝากให้พระเอกกลับไปคิดดู และจำคำพูดนี้ของยายเอาไว้ด้วย ซึ่งพระเอกก็ไม่เข้าใจสิครับว่าคุณยายนั้นต้องการจะสื่ออะไรกับเขากันแน่ พร้อมกับขอช้อนทองของตนนั้นกลับคืนมา มันได้มีตัวเลขเขียนบอกเอาไว้ว่า สามพันหกร้อยห้าสิบ ครับ ซึ่งมันก็หมายความว่าพระเอกจะสามารถใช้ชีวิตเป็นฮวังแทยงไปได้อีก สิบ ปี ก่อนที่การสลับตัวตนครั้งต่อไปนั้นมันจะเกิดขึ้น โดยคนขับรถของพระเอกเนี่ยได้มาขอโทษคุณพ่อของพระเอกโดยตรงครับ ที่เขาทิ้งแทยงไว้คนเดียวเมื่อคืนนี้ จนเกิดเรื่องกับท่านประธานาขึ้น ซึ่งพ่อแทยงก็ถามไปตามตรงนะครับ ว่าเมื่อคืนนี้เขาหายไปไหน ทำไมถึงไม่คอยจับตาดูแทยงเอาไว้ล่ะ ซึ่งในความจริงครับคนขับรถคนนี้ก็ได้ถูกแทยงวานให้ไปสืบ เรื่องข่าวสลดในอดีตของแทยงที่อเมริกา ว่าในคืนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ซึ่งคนขับรถก็ไม่ได้เอาเรื่องนี้ครับมาอ้างกับคุณพ่อของพระเอกแต่อย่างใด พร้อมกับยอมรับผิดแต่โดยดีครับ นี่ก็เลยทำให้คุณพ่อของแทยงนั้นไม่ค่อยพอใจในตัวของคนขับรถคนนี้เป็นอย่างมาก ที่เขาทำผิดพลาดซ้ำแล้วซ้ำอีก เลยเตือนว่าครั้งต่อไปครับ หวังว่ามันจะไม่มีอีก ก่อนที่ภาพเราจะตัดกลับมาที่งานศพของคุณพ่อของนางเอกกันบ้าง ที่นางเอกในตอนนี้ค่อนข้างเศร้าโศกเสียใจกับการจากไปของคุณพ่อแบบนี้ ที่มันค่อนข้างจะกระทันหัน จนเธอเองก็แอบคิดในใจครับ ว่าอาจจะมีใครฆ่าเขาก็ได้ แต่ไอพี่ชายคนโตสิครับก็ทำตัวโมโหร้าย ใส่นางเอกแบบไม่เกรงใจกันเลยทีเดียว พร้อมกับบอกเธอไปว่าไม่มีใครฆ่าคุณพ่อของเราหรอกเว้ย ทุกอย่างนั้นเป็นอุบัติเหตุ แต่นางเอกสิครับยังคงปักใจเชื่อไปแล้วว่า ในคืนนั้นต้องมีอะไรเกิดขึ้นบางอย่างแน่ๆเลยที่ทำให้พ่อของเธอนั้นต้องพบกับความตายแบบนี้ในขณะที่ทางฝั่งยอจินกับคุณพ่อครับได้มาร่วมงานศพของคุณพ่อของนางเอกด้วยจนตัวเธอครับได้เจอเข้ากับพระเอกที่มาร่วมงานนี้เหมือนกันและภาพก็ได้ตัดย้อนกลับไปในวันที่พระเอกได้มาขอช้อนทองคืนจากเธอครับโดยการยอมคุกเข่าต่อหน้ายอจินจนตนนั้นเสียศักดิ์ศรีซึ่งยอจินเองก็เล่าให้เขาฟังว่าเธอนั้นเห็นแทยงครับวิ่งออกมาจากบ้านมาตรงที่หน้าบ้านของนางเอกแทยงในตอนนั้นพยายามจะเดินเข้าไปที่กลางถนนยังกับว่าต้องการให้รถชนอะไรแบบนั้นซึ่งยอจินเองครับก็เลยเข้าไปขวางช่วยชีวิตแทยงมาได้อย่างหวุดหวิดและตบหน้าเรียกสติเขากลับคืนมาครับพร้อมกับความสงสัยที่ว่าทำไมฮวังแทยงต้องมีความคิดในการทำแบบนั้นในวันที่คุณพ่อของนางเอกเสียด้วยยังกับว่าเกิดอะไรขึ้นในวันนั้นกันแน่ซึ่งพระเอกในตอนนี้ที่เป็นแทยงแล้วครับได้มาแสดงความเสียใจกับนางเอกจริงๆซึ่งเธอก็ได้ถามกับพระเอกไปตามตรงว่าคุณพ่อของเขาเนี่ยไม่มาด้วยหรอมันก็เลยทำให้เธอค่อนข้างน้อยใจครับที่พ่อของพระเอกไม่แม้แต่จะมาลาคุณพ่อของเธอเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่หลังจากนั้นไม่นานครับตัวซึงชอนจะเดินทางมาถึงที่นี่แล้วโผล่ตัวเข้าไปกอดนางเอกให้กำลังใจเธอครับในช่วงเวลาที่เลวร้ายที่สุดทว่าในตอนนั้นสิครับไอพี่คนโตของนางเอกที่มีอารมณ์ร้อนค่อนข้างสุดได้โวยวายลั่นห้องเพราะว่าพี่น้องคนอื่นรู้แล้วว่าเขาขายหุ้นครับที่เคยเป็นของบริษัทของคุณพ่อนั้นให้กับจุนแทจนหมดตัวก็เลยเกิดกลายเป็นการมีปากเสียงครั้งใหญ่ระหว่างคนในครอบครัวจนตัวนางเอกครับก็โกรธพี่ๆของเธอที่เอาแต่พูดเรื่องของเงินทองในงานศพของคุณพ่อทั้งที่เวลาในตอนนี้ครับควรจะเป็นเวลาที่เศร้าหมองและแสดงความเสียใจกับการจากไปของท่านและเมื่อไอพี่คนโตครับได้ยินแบบนั้นก็เลยง้างมือขึ้นมาจะตบเข้าไปที่หน้าของนางเอกซึ่งชอนในตอนนั้นก็เลยเข้าไปห้ามไว้ได้ทันครับตัดภาพกลับมาที่ทางฝั่งของพระเอกกันต่อบ้างเขาได้สั่งให้คนขับรถส่วนตัวนั้นไปสืบมาว่าไอ้โรคจิตจุนแทนั้นเอาเงินมาจากไหนครับในการไปซื้อหุ้นของบริษัทนางเอกจนหมดซึ่งผู้ช่วยก็บอกไปตามตรงครับว่าเงินที่ว่านั้นไม่ได้มาจากคุณพ่อแทยงเป็นแน่จะต้องมีที่มาเงินมาจากแหล่งอื่นซึ่งจู่ๆครับคุณพ่อของยอจินที่กดขี่ข่มเหงครอบครัวของพระเอกมาโดยตลอดเนี่ยก็วิ่งร่ามาทักทายแทยงครับที่กลายเป็นพระเอกของเราในตอนนี้ไปแล้วซึ่งคุณพ่อยอจินนั้นก็เป็นคนรวยเลียแข้งเลียขาพระเอกใหญ่เลยครับแต่ตัวเขานั้นก็ทำตัวไม่สนใจเพื่อเป็นการเอาคืนคุณพ่อยอจินที่ทำกับครอบครัวของเขาไว้เจ็บแสบก่อนที่ตัวของเขาจะไปขอให้คนขับรถนั้นไปสืบเรื่องภาษีของคุณพ่อยอจินให้ทีครับเพราะจากที่เขาอยู่บ้านหลังนั้นมานานเนี่ยเลยรู้เบื้องลึกหนาบางครับว่าพวกเขารวยมาจากการทุจริตและฉ้อโกงมาหลายปีเพื่อเป็นการเอาคืนครอบครัวของยอจินอย่างสาสมตัดกลับมาที่ทางฝั่งของซึงชอนกันต่อบ้างที่ตอนนี้ครับเขาต้องมาอาศัยอยู่บ้านเพื่อนเป็นการชั่วคราวเนื่องจากตนไม่มีบ้านอยู่แต่ก็ดันถูกเพื่อนครับห้ามนู่นห้ามนี่อยู่เป็นประจำเพราะว่าความจนของซึงชอนนั้นเป็นใครก็ไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่ครับตัดกลับมาที่ทางฝั่งของซึงอาพี่สาวของซึงชอนกันบ้างเธอในตอนนี้ครับถูกลูกค้าจับก้นมันก็เลยทำให้ซึงอาไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่แถมไม่ถูกหัวหน้าครับตีตาต่อว่าอีกต่างหากว่าทำเป็นเรื่องใหญ่โตไปได้ไก่แค่แตะนิดแตะหน่อยมันจะเป็นไรไป แต่ผอ.ร้านสิครับก็ดันเข้ามาเห็นเหตุการณ์นี้แบบพอดีก็เลยไม่โอเคกับคำพูดของหัวหน้าเป็นอย่างมากเลยจัดการไล่เธอออกไปในทันทีแล้วเตรียมแต่งตั้งรับให้ซึงอาขึ้นกลายเป็นดีไซเนอร์คนใหม่คอยออกแบบทรงผมแทนหัวหน้าในทันทีนี่ก็เลยทำให้ซึงอาค่อนข้างดีใจเป็นอย่างมากทว่านี่ครับไม่ใช่เพียงแค่ข่าวดีเดียวของครอบครัวซึงชอนเพราะว่าพ่อของพระเอกในตอนนี้ยังถูกบริษัทของเว็บตูนชื่อดังนั้นติดต่อให้เขาเข้าไปเขียนการ์ตูนในเว็บซึ่งได้เงินเดือนเป็นประจำเลยก็ว่าได้แถมแม่ซึงชอนในตอนนี้ครับก็ได้เงินค่าจ้างล่วงหน้าไปเช่าบ้านอยู่แล้วซึ่งถ้ามองในตอนนี้เนี่ยครอบครัวของซึงชอนกำลังเดินไปในทิศทางที่ก้าวหน้าขึ้นมากๆแม่เรียกได้ว่าตอนที่พระเอกไม่อยู่ครอบครัวนี้เนี่ยทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ไปได้ล่ะนี่ก็เลยทำให้ซึงชอนในร่างของแทยงแอบดูคนในครอบครัวของเขาครับมีความสุขอยู่ห่างๆโดยที่เขาเองก็สัญญากับตัวเองว่าเขาจะหาเงินเป็นหมื่นล้านเป็นแสนล้านให้กับพ่อแม่ที่แท้จริงของตนได้สบายให้ได้เลยในอนาคตเรียกได้ว่าเขาในตอนนี้ครับจะคอยเป็นเบื้องหลังในการช่วยครอบครัวของซึงชอนให้มีเงินทองมากขึ้นนั่นเองในขณะที่ทางฝั่งของยอจินในตอนนี้ค่อนข้างเครียดมากๆเนื่องจากบริษัทของคุณพ่อเธอครับถูกตรวจสอบเรื่องของภาษีทั้งที่ก่อนหน้าไม่เคยเป็นมาก่อนยอจินก็เลยรู้ในทันทีครับว่านี่ต้องเป็นฝีมือของพระเอกเป็นแน่ก็เลยจัดการโทรไปหาเขาในทันทีครับแต่ผลก็ปรากฏว่าพระเอกดันไม่รับสายเธอนะสิแต่ดันกลับมานั่งจิบไวน์ชิลครับกับคนขับรถส่วนตัวที่ได้ให้ข้อมูลเรื่องของแหล่งเงินของไอโรจิตจุนแทครับว่าเขาเนี่ยรวยมาจากไหนถึงเอาเงินไปซื้อบริษัทพ่อของนางเอกไปได้จนได้รู้ความจริงครับว่าจุนแทแอบเซ็นสัญญาบางอย่างกับอเล็กซ์บูเจ้าพ่อนักธุรกิจชื่อดังครับที่มีทรัพย์สินจำนวนมหาศาลคอยเป็นเงินทุนให้กับเขานั่นเองซึ่งถ้าพูดถึงชายที่มีชื่อว่าอเล็กซ์บูเนี่ยดูภายนอกครับเขาก็เป็นเหมือนชายแก่อาเจกธรรมดาทั่วๆไปนั่นแหละแต่ภายในครับรวยอย่าบอกใครเชียวซึ่งในวันต่อมาพระเอกก็ไม่รอช้าจัดการนัดพบกับอเล็กซ์ในทันทีโดยตัวลุงแกก็พาพระเอกมากินร้านอาหารถูกๆข้างทางครับเพื่อคุยธุรกิจส่วนตัวกันโดยพระเอกก็บอกกับแกไปตามตรงนะครับว่าตัวของพระเอกได้ยินข่าวว่าอเล็กจะให้เงินทุนกับจุนแทไปซื้อหุ้นในบริษัทของคุณพ่อนางเอกจนหมดพระเอกก็เลยพยายามจะเสนอกับอเล็กไปนะครับว่าถ้าเกิดว่าผมอยากให้คุณลุงเปลี่ยนใจล่ะพร้อมจะย้ายมาอยู่ข้างผมไหมให้คุณลุงได้เลือกครับระหว่างลูกชายของท่านประธานฮยอนโดกับน้องชายของภรรยาประธานอเล็กจะเลือกใครซึ่งทางฝั่งของจุนแทในตอนนี้เนี่ยได้มาบอกข่าวดีกับคุณพ่อของแทยงนะครับว่าในตอนนี้เขาได้เซ็นสัญญาซื้อหุ้นบริษัทของพ่อนางเอกไปจนหมดเกลี้ยงเอามาเป็นของขวัญให้กับท่านประธานฮยอนโดได้ดูเป็นขวัญตาว่าเขานั้นมีความสามารถในการเจรจาระดับไหนซึ่งคุณพ่อแทยงก็ถามเขาไปตรงๆนะครับว่าตัวของจุนแทคิดจะไต่ไปสูงแค่ไหนกันหรอบอกเลยมันไม่ง่ายหรอกนะก่อนที่ประธานฮยอนโดครับจะยื่นคำขาดว่าให้จุนแทจบเรื่องของบริษัทพ่อนางเอกไปซะถ้าจบได้เขาจะได้รับคำชมจากปากของท่านประธานเมื่อสิ้นเสียงคุณพ่อของพระเอกในตอนนั้นครับก็มีสายโทรเข้ามาหาจุนแทเพื่อบอกกับเขาว่าอเล็กซ์บูในตอนนี้ถอนเงินลงทุนจากเขาไปหมดเกลี้ยงแล้วเพราะว่าในตอนนี้ครับนายทุนอเล็กตกลงจะเอาทุนที่ว่านั้นมาลงที่ฝ่ายของพระเอกแทนเพราะว่าทักษะการเจรจาของพระเอกนั้นเรียกได้ว่าเกรี้ยวกราดมากกว่าแล้วอเล็กเองก็ชอบคนใจเด็ด มากๆครับในขณะที่ทางฝั่งของนางเอกก็กลับมาที่บ้านพร้อมกับข้าวของในบ้านที่กำลังจะถูกยึดซึ่งเธอก็เงินส่วนหนึ่งครับมาชดเชยกับหัวหน้าแม่บ้านคนหนึ่งที่ทำงานอยู่ที่นี่มานานแสนนานแล้วซึ่งพอเปิดเงินเข้าไปดูเนี่ยเรียกได้ว่ามีเงินเป็นปึกเลยก็ว่าได้และแทนที่ว่าหัวหน้าแม่บ้านคนนี้จะพอใจนะครับเธอกลับตะคอกใส่นางเอกซะแบบนั้นไปว่าให้ฉันแค่นี้เองเหรอแล้วด่านางเอกชุดใหญ่เลยครับว่าเธอเนี่ยขี้เหนียวเหมือนพ่อไม่มีผิดจนนางเอกเองก็ตกใจกับคำพูดของแม่บ้านที่ด่าว่าเธอขนาดนี้แล้วแม่บ้านก็ทิ้งคำพูดสุดท้ายให้กับนางเอกได้ฟังว่าก็กูไม่ใช่แม่บ้านมึงแล้วนี่ว่าจะพูดยังไงกับมึงก็ได้คุณหนูอย่างแกเนี่ยซักผ้าเป็นไหมก่อนต่อจากนี้ไปถ้าจะลำบากทว่าตอนนั้นจู่ๆนางเอกก็นึกขึ้นได้ว่าแม่บ้านครับก็อยู่ในวันที่คุณพ่อเสียด้วยในวันนั้นคุณแม่บ้านเห็นอะไรที่ผิดปกติหรือเปล่าแต่เนื่องจากคุณแม่บ้านครับได้รับสินบนจากคุณพ่อแทยงไปแล้วเธอเลยมีความจำเป็นต้องปิดปากเรื่องนี้ให้สนิทครับและบอกกับนางเอกไปว่าในคืนนั้นไม่เห็นอะไรทั้งนั้นก่อนที่คุณพ่อของแทยงครับจะเดินเข้ามาถามพระเอกตรงๆว่าเขาได้เข้าไปเจอกับอเล็กมาใช่ไหมทำไมนายถึงต้องห้ามให้เขาลงทุนกับจุนแทด้วยล่ะจำเป็นต้องทำถึงขนาดนี้เลยเหรอนี่ฉันยังไม่ได้พูดถึงเรื่องภาษีของคุณพ่อยอจินนะเว้ยพระเอกก็เลยตอบไปตามตรงครับว่าผมเป็นลูกของพ่อไงก็เลยมีความเป็นห่วงบริษัทของคุณพ่อเป็นอย่างมากเนื่องจากที่ประธานนาเพิ่งตายได้ไม่นานครับการที่ครอบครัวของเราจะไปฮุบบริษัทของเขามาเป็นของเราเนี่ยมันจะดูน่าเกลียดเกินไปหรือเปล่าอาจจะส่งผลต่อชื่อเสียงของโดชินกรุ๊ปของพวกเราก็ได้พระเอกก็เลยคิดว่าค่อยๆปล่อยไปตามกาลเวลาจะดีกว่าไหมไม่เห็นต้องรีบร้อนเลยซึ่งคุณพ่อพระเอกได้ยินแบบนั้นก็เลยพอใจมากๆแต่ไม่ใช่กับทางฝั่งแม่เลี้ยงเลยครับที่ค่อนข้างโกรธพระเอกมากๆที่บังอาจทำกับจุนแทน้องชายของเขาลงขนาดนี้แต่เนื่องจากฮยอนโดครับเข้าใจในตัวของพระเอกคุณพ่อก็เลยไม่ได้ว่าอะไรในตรงจุดจุดนี้นะครับซึ่งแม่เลี้ยงก็ได้คาบข่าวมาบอกกับจุนแทที่เดือดจะจัดเพราะว่าตัวของพระเอกเพิ่งยกเลิกดีลใหญ่ของเขามาซึ่งแม่เลี้ยงก็ได้บอกกับจุนแทไปว่าไอ้ลุคแปลกๆแบบนี้มันกลับมาอีกแล้วว่ะกลับมาทีไรเนี่ยฉันขนหัวลุกทุกทีแต่การกลับมาครั้งนี้ของมันมันมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นอยู่ที่ว่าจู่ๆครับทนายของคุณพ่อแทยงก็ได้สั่งให้แม่บ้านของเราเอาชุดของแทยงไปเผาทิ้งในวันนั้นและยังมีการนำตัวแทยงที่เมาแอกลับมาที่บ้านตอนดึกดื่นอีกด้วยเรื่องนี้ไม่ชอบมายากลยังไงแปลกๆจุนแทก็เลยมีความตั้งใจว่าจะสืบเรื่องนี้อย่างจริงจังเพื่อเอาคืนพระเอกอย่างสาสมตัดภาพกลับมาที่ทางฝั่งของนางเอกกันต่อบ้างได้เข้ามาขอร้องคุณพ่อแทยงตามตรงนะครับเพราะเธอเองก็คิดว่าการตายของคุณพ่อเธอนั้นไม่ใช่อุบัติเหตุแต่อย่างใดแต่น่าจะเป็นการฆาตกรรมอะไรแบบนั้นหรือเปล่าเลยอยากให้คุณพ่อแทยงนั้นมีส่วนร่วมครับในการเปิดเผยความจริงเบื้องหลังการตายของพ่อเธอให้ได้ซึ่งนางเอกก็ไม่รู้นะครับว่าคุณพ่อของแทยงในตอนนี้เป็นคนปิดบังความจริงทั้งหมดเอาไว้ก่อนที่เขาจะถามกับเธอกลับไปว่าจำเป็นต้องสืบเรื่องนี้ขึ้นมาด้วยเหรอเธอคิดว่าพ่อของเธอเลวร้ายถึงขนาดที่ว่ามีคนจงใจมาฆ่าเลยอย่างนั้นสินะพ่อเธอเป็นคนที่น่าชื่นชมมากๆให้เขาตายแบบนี้อย่างสมเกียรตินั่นแหละดีแล้วอย่าไปขุดคุยประเด็นเรื่องนี้เลยก่อนที่ตัวประธานเราจะบอกกับนางเอกไปตามตรงว่าที่เรียกเธอมาพบในวันนี้ก็เป็นเพราะเขาเห็นแก่วันเก่าๆที่ดีต่อกันและกันครับแต่นางเอกในวันนี้กลับไม่รู้จักโต เลยจัดการยื่นเช็คเงินสดมูลค่า หนึ่งพัน ล้านวอนให้กับนางเอกไปเป็นของกำนันทว่าตัวเธอสิครับกลับไม่สนใจเดินกลับไปด้วยความโกรธแค้นพ่อแทยงในทันทีที่ไม่ช่วยเธอในการสืบสวนสอบสวนเรื่องนี้ในขณะที่ทางฝั่งยอจินครับก็เดินทางมาหาพระเอกที่บ้านแล้วตบหน้าเขาไปเต็มๆหนึ่งทีที่บังอาจคิดจะทำลายครอบครัวของเธอครับก่อนที่พระเอกจะตอบกลับเธอไปอย่างเจ็บแสบว่าก็ลองคิดถึงตอนที่พ่อยอจินทำแย่ๆกับพ่อแม่ของเขาดูสิแค่นี้มันยังจิ๊บจอยไปด้วยซ้ำยอจินก็เลยสวนกลับพระเอกไปสิครับว่านายเป็นหนี้บุญคุณฉันนะเว้ยมาทำกับฉันแบบนี้ได้ยังไงกันวะถ้าไม่มีฉันในตอนนั้นนายคงไม่ได้กลับมาเป็นแทยงแบบนี้หรอกพระเอกได้ยินแบบนั้นก็งงสิครับว่ายอจินหมายความว่าอย่างไรจุนแทในตอนนี้ครับมาขอดูกล้องวงจรปิดที่บ้านในวันที่พ่อนางเอกตายแต่กลับไม่เห็นตอนที่แทยงเมาแล้วกลับมาที่บ้านเลยจนตัวเขาเองก็รู้ครับว่ามีการปรับเปลี่ยนกล้องวงจรปิดภายในบ้านโดยการถ่ายทับช่วงเวลานั้นเอาไว้มาเลยทำให้เขามั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มครับว่าแทยงต้องการจะปิดบังความลับอะไรบางอย่างอยู่ตัดภาพกลับมาที่ทางฝั่งของนางเอกกันต่อบ้างเธอในตอนนี้ได้เดินทางกลับมาถึงที่บ้านอย่างโดดเดี่ยวเพราะว่าในตอนนี้ครับที่บ้านของเธอไม่เหลือคนในครอบครัวเลยแม้แต่คนเดียวแล้วร้องไห้ออกมาอย่างหนักครับเพราะความคิดถึงคุณพ่อซึ่งในวันต่อมาเนี่ยนางเอกก็ต้องพาซึงชอนครับมาเคลียร์เรื่องมรดกของครอบครัวด้วยโดยพี่คนโตสุดหัวร้อนเนี่ยก็ได้สั่งให้นางเอกครับรีบเซ็นเอกสารแล้วรีบกลับไปได้เลยซึ่งในเอกสารนั้นก็จะให้นางเอกทำการยื่นฟ้องหรือไม่ฟ้องก็ได้เกี่ยวกับมรดกที่ได้รับจากคุณพ่อซึ่งจู่ๆในตอนนั้นเนี่ยซึงชอนก็พูดขึ้นมาว่าถ้านางเอกไม่ยื่นฟ้องครับพวกพี่ชายของเธอจะฮุบสมบัติที่ทำเงินทั้งหมดไปได้เลยมันก็เลยทำให้พวกพี่ชายครับไม่ค่อยพอใจในตัวซึงชอนสักเท่าไหร่ที่เอาความจริงมาพูดเล่นแบบนี้ก็เลยขู่ให้นางเอกเซ็นให้กับพวกเขาให้ได้แต่ซึงชอนก็สวนกลับไปทุกคนนะครับว่าตัวเขาเองรู้จักกับทนายชื่อดังมากมายในประเทศถ้าจะเล่นตุกติกคิดไม่ซื่อกับนางเอกแล้วล่ะก็เล่นไม่แฟร์แบบนี้เนี่ยยังไงก็ต้องงัดกันด้วยเรื่องของกฎหมายแล้วตัวของซึงชอนก็พานางเอกเดินกลับไปที่บ้านในขณะที่ทางฝั่งพระเอกในตอนนี้ได้เดินทางไปหาพี่สาวซึงอาครับที่ได้กลายเป็นดีไซเนอร์ไปแล้วโดยพระเอกก็ได้ให้คนขับรถนั้นมาตัดผมที่นี่ด้วยก่อนที่ตัวเขาจะให้เบอร์ซึงอากลับไปพร้อมกับบอกไปว่าถ้าเกิดปัญหาอะไรเกิดขึ้นให้โทรหาเขาได้ทุกเมื่อเลยนะซึงอาในตอนนั้นก็เลยมีความคิดขึ้นมาว่าหรือว่าไทยงรับจะชื่นชอบตนเป็นอย่างมากเห็นมาร้านนี้ถึงสองรอบเต็มๆแล้วในขณะที่ไอ้นักเลงจางกุลครับได้แอบฟังซึงอาคุยโทรศัพท์กับคุณแม่จนได้คาบข่าวไปบอกกับยอจินครับว่าในวันพรุ่งนี้ตอนเย็นครอบครัวของซึงชอนจะนัดทานข้าวที่บ้านของนางเอกกันยอจินก็เลยบอกบางอย่างกับคุณพ่อของเธอไปในทันทีเพื่อยุติความวุ่นวายทั้งหมดครับตัดภาพกลับมาที่ทางฝั่งของซึงชอนกับนางเอกกันบ้างเขาในตอนนี้ได้แอบจูบเธอแต่มันกลับกลายเป็นว่านางเอกกลับผลักเขาออกราวกับว่าเธอรู้สึกอะไรแปลกๆกับชายคนนี้ขึ้นมาแล้วตอนนั้นครับพระเอกก็มาที่บ้านของนางเอกแบบพอดีแล้วจัดการครับเข้ามาทานอาหารที่บ้านหลังนี้อย่างอร่อยอร่อยเพราะคิดถึงกับข้าวของฝีมือแม่ก่อนที่พระเอกจะเปิดประเด็นกลางที่โต๊ะกินข้าวว่าพี่ๆของนางเอกครับได้ทำอะไรไว้บ้างคือทนายได้บอกกับพระเอกไปว่าพี่ๆของเธอได้เอาทรัพย์สินให้กับบริษัทหนึ่งไปแล้วเลยทำให้ในตอนนี้ครับทรัพย์สินของท่านประธานนามันมาพร้อมกับหนี้สิน พี่ๆแต่ละคนของเธอก็เลยตั้งใจครับจะทิ้งมรดกที่ว่านั้นไปและให้นางเอกรับมรดกครับเพื่อแบ่งรับหนี้แทนสิ่งที่พระเอกแนะนำเธอได้ในตอนนี้เลยก็คือให้นางเอกครับทิ้งมรดกนั้นไปซะมันคือทางออกเดียวแล้วจริงๆซึ่งชอนก็เลยเข้ามาด่าพระเอกครับว่าเขาไม่มีหัวใจจะบอกเรื่องเครียดที่ว่านั้นกับนางเอกในตอนนี้ทำไมกันพระเอกก็เลยบอกว่ามันจำเป็นต้องพูดเพราะอยากให้นางเอกครับตัดสินใจอย่างเป็นกลางที่สุดซึ่งชอนก็เลยยอมให้พระเอกมาช่วยนางเอกแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวเท่านั้นเพราะว่าแทยงนั้นมีอำนาจและขอสั่งห้ามพระเอกโดยเด็ดขาดหลังจากเรื่องนี้ได้จบลงห้ามเข้ามาป้วนเปี้ยนในชีวิตของนางเอกอีกซึ่งพระเอกก็บอกกับนางเอกไปตามตรงว่าเธอต้องยื่นฟ้องร้องสิทธิ์นะเพราะว่าบ้านหลังนี้เป็นชื่อของพี่คนโตครับแล้วเขาจะเอาบ้านหลังนี้ไปประมูลทอดตลาดแล้วนางเอกก็เลยบอกกับพระเอกไปว่าบ้านหลังนี้ครับคุณพ่อสร้างให้กับคุณแม่ของเธอส่วนเธอเองนั้นก็เกิดและโตที่นี่คำว่ายอมทิ้งมรดกไปก็เหมือนกับว่ากำลังยอมแพ้อะไรแบบนั้นเลยนางเอกในตอนนั้นก็เลยไล่พระเอกกลับไปในทันทีโดยไม่สนคำแนะนำของเขาเลยก็ว่าได้ตัดภาพกลับมาที่ทางฝั่งคุณพ่อของซึงชอนกันบ้างที่เขาได้พุ่งตัวมากอดคุณพ่อชุดใหญ่หลังจากที่ไม่ได้เจอกันเนิ่นนานก่อนที่ทั้งคู่ครับจะได้เห็นคุณแม่กำลังอยู่กับคุณพ่อยอจินกำลังเถียงกันถึงเรื่องบางอย่างซึ่งพ่อยอจินก็สารภาพความผิดทั้งหมดครับให้แม่ซึงชอนยกโทษให้กับเขาเถอะที่เขาล่อลวงเธอไปครับในวันนั้นซึ่งเมื่อซึงชอนกับคุณพ่อได้ยินคำพูดนี้ก็เลยโกรธจัดเป็นอย่างมากก็เลยพุ่งตัวเข้าไปชกคุณพ่อยอจินกันชุดใหญ่ก่อนที่ตัวเขาครับพยายามจะวิ่งหนีขึ้นรถไปทว่าซึงชอนสิครับในตอนนั้นกำลังของขึ้นแบบสุดๆจัดการดึงคนขับรถของเขาออกมาแล้วเข้าไปขับมันแทนเลยแล้วกันในขณะที่ทางฝั่งของพระเอกในตอนนี้ครับกำลังมาดื่มกับคุณพ่อแทยงอย่างมีความสุขโดยที่เขาไม่ได้สนใจสายโทรศัพท์ของซึงอาเลยแม้แต่น้อยที่โทรมาขอความช่วยเหลือจากพระเอกครับเพราะว่าซึงชอนกำลังจะก่อเรื่องในขณะที่คนที่พระเอกมานัดเจอในวันนี้ก็คืออเล็กซ์บูนักลงทุนชื่อดังนั่นเองแต่เมื่อพระเอกได้รับข้อความจากซึงอาและเขาได้เปิดอ่านมันครับก็ถึงกับเครียดจัดขอตัวออกไปแก้ไขสถานการณ์ในตอนนี้ก่อนละกันนี่ก็เลยทำให้คุณพ่อของพระเอกไม่ค่อยพอใจเป็นอย่างมากที่ลุกพรวดไปแบบนั้นและเมื่อพระเอกรู้เรื่องทั้งหมดแล้วก็เลยสั่งให้คนขับรถส่วนตัวครับแกะรอยตำแหน่งรถของคุณพ่อยอจินในทันทีแล้วรีบตามเขาไปจนพวกเขาทั้งคู่ครับก็สามารถขับรถมาตัดหน้าซึงชอนได้สำเร็จแล้วทุกอย่างก็จบลงชั่วขณะหนึ่งก่อนที่คุณพ่อยอจินครับจะรีบพุ่งตัวมาหาพระเอกเพื่อขอร้องให้เขาช่วยด้วยเพราะว่าซึงชอนเนี่ยมันบ้าไปแล้วมันจะฆ่าฉันเรียกว่าในตอนนี้ครับคุณพ่อยอจินโวยวายชุดใหญ่จะเอาเรื่องซึงชอนให้ถึงที่สุดครับและจะเอามันเข้าคุกให้ได้ในข้อหาทำร้ายร่างกายแต่พระเอกแทนที่ว่าจะช่วยคุณพ่อยอจินกลับตอบกับเขากลับคืนไปว่าตัวคุณพ่อนั่นแหละครับจะต้องเข้าคุกถ้าเกิดว่าไม่หุบปากสักทีไปขอโทษครอบครัวของซึงชอนซะอย่าลืมนะครับว่าผมกำความลับการฉ้อโกงของคุณพ่อไว้ในกำมืออยู่จะเปิดโปงคุณเมื่อไหร่ก็ได้ซึ่งข้อหาต่างๆครับก็เรียกได้ว่าหนักพอสมควรไม่ว่าจะเป็นการเลี่ยงภาษี ยักยอกเงินตรา โกง ทุจริต และอื่นๆ อีกมากมาย คุณพ่อยอจินก็เลยยอมถอยร่นไปแต่โดยดีครับ ตัดกลับมาที่ทางฝั่งของคุณพ่อแทยงกันบ้าง ได้ขอร้องให้อเล็กนั้น ให้โอกาสจุนแทอีกสักครั้งหนึ่งจะได้เป้า แต่อเล็กสิครับกลับชอบความใจเด็ดของแทยงมากกว่า แต่พ่อแทยงก็สวนกลับไปว่า เขาอยากให้แทยงครับลองเสียสิ่งที่เป็นของเขาดู จะได้เป็นการฝึกลูกชายคนนี้ ให้มีสติสตังในการใช้ชีวิตมากขึ้นไปอีก แต่อเล็กก็บอกไปตามตรงนะครับว่า การทำแบบนั้นเขาจะเสียเปรียบ เขาจะต้องกลายเป็นคนโลเลในสายตาของจุนแท ซึ่งคุณพ่อแทยงก็เลยบอกว่า เขาจะยอมเป็นหนี้บุญคุณของอเล็กก็แล้วกัน และสัญญาว่าจะตอบแทนอย่างสาสมครับ เรียกได้ว่าตลอดชีวิตที่ผ่านมาของคุณพ่อแทยงครับ เขาไม่เคยเป็นหนี้บุญคุณของใครมาก่อน อเล็กซ์บูคือคนแรกของเขา นี่ก็เลยทำให้อเล็กนั้นยอมทำตามคุณพ่อแทยงในทันที ในขณะที่แทยงครับได้บอกกับซึงชอนไปว่าให้เขาตั้งสติหน่อยสิ ทำไมต้องทำเรื่องบ้าๆแบบนี้ขึ้นมาด้วย เพราะถ้าเขาเป็นซึงชอนในตอนนั้น ไม่มีวันจะชกหน้าคุณพ่อยอจินโดยเด็ดขาด เพราะว่าตนไม่มีเงิน เขาจะอดทนครับ ทั้งทั้งที่มันก็น่าสมเพชมากๆ เหมือนกับตอนที่เขาเคยโดนไอ้นักเลงครับทำร้ายที่โรงเรียนมาก่อน ซึ่งแทยงในร่างของซึงชอนก็เลยตอบพระเอกกลับไปว่า นั่นไม่ใช่หนทางของเขา เขาจะไม่ยอมเป็นคนขี้ขลาดครับ เพียงเพราะว่าเป็นคนจนหรอกนะ ฉันจะทำตามในสิ่งที่ใจฉันนั้นต้องการ และจะไม่มีใครขวางฉันได้ พระเอกก็เลยถามไปตามตรงครับ ว่าเมื่อกี้สิ่งที่นายต้องการคืออะไร ซึงชอนก็เลยตอบกลับไปครับ ว่าฉันต้องการฆ่ามันยังไงล่ะ ตัดภาพกลับมาที่ทางฝั่งของโรคจิตจุนแทกันบ้างครับ เขาได้มาคุยเรื่องของคุณพ่อนางเอกกับชายคนหนึ่ง ซึ่งพอคุยไปคุยมาเนี่ยดูเหมือนว่าจุนแทจะจับทางได้ครับ ว่าการตายของคุณพ่อนางเอกไม่ใช่เพียงแค่อุบัติเหตุธรรมดา แต่อาจจะเป็นคดีฆาตกรรมก็ได้ และพอจะเดาออกแล้วครับว่าใครเป็นคนฆ่ากันแน่ ตัดกลับมาที่ทางฝั่งของยอจินกันต่อบ้าง ที่เธอเองก็เป็นคนส่งคุณพ่อไป จนซึงชอนต้องมาก่อเรื่องแบบนี้ แล้วพระเอกก็ต้องมาห้ามครับ เพื่อไม่ให้เรื่องราวทั้งหมดนั้นมันบานปลายไปมากกว่านี้ โดยยอจินก็ได้ขู่กับพระเอกไปนะครับว่า ให้ตัวเขาหยุดเรื่องแฉภาษีของครอบครัวของตนสักที เพื่อแลกกับการที่ว่า เธอจะไม่เอาเรื่องครอบครัวของซึงชอนครับ ที่มาทำร้ายคุณพ่อของเธอเรียกได้ว่าทั้งหมดนี้มันคือแผนการของยอจินเองนั่นแหละ จนทำให้ยอจินในตอนนี้ค่อนข้างสงสัยเป็นอย่างมากทำไมแทยงในร่างของซึงชอนถึงต้องมีอารมณ์ร้ายขนาดนี้ แล้วโหดเหี้ยมได้มากขนาดนี้ด้วย ก่อนที่ทางฝั่งของพระเอกเราจะเดินทางกลับมาที่บ้านของตนตามปกตินั่นแหละ ซึ่งก็มาเจอกับโรคจิตจุนแทนั้นรออยู่ที่บ้านอยู่ ก่อนจะเข้ามาคุยกับพระเอกตามตรงไปว่า คุณอเล็กกลับมาลงทุนกับเขาแล้วนะเว้ย แผนการของนายน่ะมันล้มเหลวไม่เป็นท่า คิดจะโค่นฉันมันไม่ง่ายหรอกเว้ย แต่ทว่านั่นครับยังไม่ใช่ทีเด็ดที่เขาไปเจอ เพราะว่าตัวจุนแทนั้นเพิ่งไปได้ยินบางอย่างที่น่าสนใจมาว่ะ ว่าพ่อของนางเอกครับน่าจะถูกฆาตกรรม และมันก็บังเอิญบังเอิญเป็นวันเดียวกับที่แทยงครับ เมาเหล้ากลับมาที่บ้านด้วยนะสินะ ซึ่งพระเอกสิครับก็ไม่เข้าใจว่าจุนแทต้องการจะสื่ออะไรกันแน่ เพราะว่าเขาก็จำเหตุการณ์ในวันนั้นไม่ได้เหมือนกัน เพราะว่าตอนนั้นครับซึงชอนยังไม่สลับร่างเลยทว่ายังไม่ทันที่พระเอกจะได้คำตอบกับสิ่งที่เกิดขึ้น จู่ๆครับตำรวจมากมายก็เดินทางมาที่บ้านของเขาเพื่อตรงดิ่งมาหาพระเอกในทันทีก่อนที่พวกเขาจะพูดกับพระเอกไปว่าคุณฮวังแทยงครับคุณถูกจับในข้อหาฆาตกรรมประธานาเอาตัวมันไปขังคุกในทันทีก่อนที่เรื่องราวทั้งหมดครับก็ตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ทีนี้ครับมาเข้าสู่ช่วงพูดคุยหลังดูกันบ้างหลังจากเรื่องราวใน อี พี นี้ได้จบไปประเด็นที่น่าสนใจที่สุดครับก็คงไม่พ้นเรื่องของคดีความที่ฮวังแทยงพระเอกของเราเพิ่งโดนเล่นไปเมื่อสักครู่นี้อย่างแน่นอนนี่ก็เลยหมายความอย่างเป็นทางการแล้วล่ะครับว่าทางฝั่งของโรคจิตจุนแทนั้นสามารถหาหลักฐานครับในการเอาผิดพระเอกที่เขานั้นฆาตกรรมประธานาได้สำเร็จแล้วซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าแกไปหาอีท่าไหนแต่การที่ตำรวจเดินทางมาถึงที่บ้านของพระเอกแบบนี้แสดงว่ามันต้องมีหลักฐานที่แน่ชัดแล้วล่ะครับที่ระบุไว้ว่าตัวของฮวังแทยงนั้นเป็นคนฆ่าประธานาจริงๆและถ้าเป็นแบบนั้นจริงครับก็เท่ากับว่าการที่ตัวของพระเอกเพิ่งสลับร่างมาอยู่ในร่างของฮวังแทยงได้ไม่นานมานี้เด้ดูเหมือนว่าจะมีปัญหาอุปสรรคเกิดขึ้นอีกแล้วแหละครับเรียกได้ว่าโชคชะตาช่างไม่เป็นใจซะเหลือเกินแทนที่ว่าเขาจะได้ใช้เงินอย่างสุขสบายครับแต่กลับต้องมาติดคุกแบบนี้ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าหนทางรอดของพระเอกในตอนนี้มันคือเวไหนกันบ้างจะเป็นเวในการยัดตังให้กับผู้พิพากษาหรือว่าเขาจะสู้คดีจนถึงที่สุดครับหรือไม่อีกทางหนึ่งพระเอกจะใช้พลังของช้อนทองนั่นอีกครั้งเพื่อสลับกลับไปที่ตัวตนเดิมของเขาครับในร่างของซึงชอนแต่อย่าลืมนะครับว่าพระเอกต้องใช้เวลาอีกตั้งสิบปีเต็มๆกว่าที่มันจะใช้ได้และต่อใช้ได้ครับพระเอกจะไปกินข้าวที่บ้านของซึงชอนได้ไงกันในเมื่อตนนั้นถูกขังคุกอยู่แบบนี้แม่ซึงชอนในร่างของฮวังแทยงในตอนนี้ตกประกำลำบากครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตแล้วล่ะครับซึ่งก็ไม่อาจจะเดาทางได้เลยว่าหนทางรอดของเขานั้นจะมีเส้นทางไหนกันบ้างและที่ตลกร้ายไปกว่านั้นเลยก็คือหลังจากที่พระเอกเพิ่งสลับร่างกลับคืนไปได้ไม่นานนี่ก็ดูว่าครอบครัวของพระเอกแต่ละคนนั้นกลับดูเหมือนว่าชีวิตของพวกเขานั้นดีขึ้นมากๆไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อที่ได้งานเป็นนักเขียนการ์ตูนแล้วทางฝั่งคุณแม่เองก็ได้เงินค่าจ้างล่วงหน้าส่วนพี่ซึงอาครับก็ได้เลื่อนขั้นตำแหน่งกลายเป็นดีไซเนอร์ซะแบบนั้นแม่หรือว่าพระเอกของเรานั้นจะเป็นตัวซวยอันนี้ก็บอกไม่ได้จริงครับทีนี้ครับเราคนดูคงจะต้องไปติดตามชมกันต่อใน Golden Spoon อี พี ต่อไป อี พี ที่แปดครับที่ถ้าใครรอฟังสรุปในเรื่องจากทางช่องของเราเนี่ยแอดมินจะเร่งทำให้อย่างเร่งด่วนเลยเนื่องจากเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาครับแอดมินมัวแต่ไปเที่ยวเนื่องจากเป็นวันหยุดยาวก็เลยไม่มีเวลามาตัดคลิปให้กับเพื่อนๆได้รับชมเลยรู้สึกผิดมากๆยังไงจะเร่งทำให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันอย่างเร่งด่วนเลยนะครับผมสัญญารวมไปถึงเรื่องบายด้วยก็อย่าเพิ่งน้อยใจกันไปล่ะใครที่รอติดตามชมก็ภายในอาทิตย์นี้ครับได้รับชมกันอย่างแน่นอนยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยที่นี่ครับก่อนจะจากกันไปใครชื่นชอบในการฟัง YouTube และยังไม่เคยสมัคร YouTube Premium เนี่ยแอดมินขอแนะนำครับ YouTube Premium ราคาถูกเพียงแค่หกสิบเก้าบาทต่อเดือนเท่านั้นเองปกติสองร้อยกว่าบาทนะเมื่อสมัครแล้วครับโฆษณาที่ขึ้นมากวนใจระหว่างดูคลิปจะไม่เคยปรากฏขึ้นมาอีกเลยใครที่เป็นสายฟังเพลงครับสามารถทำจอเล็กปิดหน้าจอก็ได้และใครที่เคยมีโปรเดิมอยู่ก็สามารถย้ายค่ายมาสมัครกับแอดมินได้ด้วยนะครับมีแอดมินคอยบริการตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง ใครสนใจทักที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ครับ หรือว่าแอดมาที่ Line แอดมุมบนหน้าจอ แอด Marble ร้านนี้แอดมินช่องเขาเป็นเจ้าของเองรับประกันความปลอดภัยสำหรับวันนี้ครับก็หมดเวลาลงแล้วกระผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนกราบสวัสดีครับ